เอาละครับไปดูอีกหนึ่งเรื่องอันนี้เป็นเรื่องความจริงเลี่ยงไม่ได้เลยนะฮะเรื่องของสภาพเศรษฐกิจตอนนี้กระทบกับทุกฝ่ายมีสาวโรงงานเย็บผ้าสาวฉันทนา
อืม
1,300 กว่าคนเกือบ 1,400 จู่ๆเช้าวันนี้แต่งตัวไปทำงานเจอป้ายประกาศว่าโรงงานปิด
ครับ โอ้โฮ
ถาวร
เออ
พวกเขาไม่รู้ตัวมาก่อนเลยครับตั้งแต่เช้าตั้งใจไปทำงานฮะ
โอ้โฮนี่เต็มหมดเลยอะเต็มเลยอะเอี่อ
ไม่ได้ทำงานท มันเจ็บปวดไปกว่านั้นคืออะไรรู้ป่ะ ของขวัญก้อนสุดท้ายที่โรงงานนี้ให้พวกเขา
ครับ
ให้หยุดพักไปเที่ยว4 วัน
อืม
พอกลับมาทำงานเริ่มต้นวันนี้ปิดเลยนะครับ9 โมงเช้าที่ผ่านมาพนักงานจำนวนมากจำนวน 1,388 คนครับซึ่งโรงงานแห่งนี้เนี่ยตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมบางพลีจังหวัดสมุทรปราการโรงงานปิดป้ายประกาศไว้ว่าจะปิดตัวโรงงานตั้งแต่ 11 มีนาคมคือวันนี้เลยฮะ
ครับ
เนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยถดถอยมานะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะต่อสู้กับวิกฤตเศรษฐกิจได้จนผ่านช่วงโควิดมาจนมาถึงปัจจุบันลูกค้าสั่งระงับการผลิตส่งออกก็ไม่ได้แล้วเจ้าของโรงงานนี้เป็นทุนต่างชาติด้วยตัวแทนของพนักงานคนหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าโรงงานไม่มีการแจ้งพนักงานมาก่อนเลยว่าจะมีการเลิกจ้างพอมาทราบจริงๆก็คือเจอป้ายประกาศติดไว้แล้วพนักงานทุกคนทุกแผนกเข้าใจว่าภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้มันแย่มันไม่ดีแต่ก็ไม่น่าจะมีการประกาศกระทันหันกันแบบนี้น่าจะมีการพูดคุยหรือเจรจากันก่อนพวกเขาก็เลยมารวมตัวเรียกร้องสิทธิตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานอยากให้เจ้าของแรงงานซึ่งเป็นทุนต่างชาติมารับผิดชอบด้วยครับ
สิ่งที่เราเจอในวันนี้นะคะเราไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะเจอกับเหตุการณ์ในแบบนี้นะคะเพราะว่าพนักงานที่นี่มีความตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นในเรื่องของการทำงาน แล้วก็สร้างรายได้ให้กับบริษัท แต่วันนี้บริษัทออกมาพูดว่าบริษัทขาดทุนนะคะแล้วก็ไม่รับผิดชอบพนักงาน 1,300 คนนะคะแล้วยังมีลูกหลานของเขาอีกที่พ่วงหลังมานะอยากให้เจ้าของบริษัทเนี่ยออกมาแสดงความรับผิดชอบ ไม่ใช่ปล่อยให้พนักงานลอยแพอยู่แบบนี้
อืม
จากหน้าโรงงานเขาก็ไปรวมตัวกันต่อที่ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานอำเภอบางเสาธงฮะ
ครับ
ซึ่งจุดนั้นเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ของกระทรวงแรงงานมาตั้งโต๊ะรับคำร้องของลูกจ้างที่ถูกเลิกจ้างเพื่อช่วยเหลือด้านสิทธิประโยชน์จากการถูกเลิกจ้างแล้วก็ให้ข้อมูลการรับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานจากกองทุนประกันสังคมมีการให้คำปรึกษาแล้วก็ให้พนักงานตั้งกลุ่มตัวแทนขึ้นมาเพื่อ ไปเจรจากับนายจ้างโดยทางเจ้าหน้าที่จะเป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ยให้นะครับแต่ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะฮะ
ครับ
ยังมีความหวังอยู่เสมอครับเพราะว่าในขณะเดียวกันเนี่ยทางแรงงานสมุทรปราการเองเขาก็เปิดจุดรับสมัครงานด้วยมีบริษัทที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยก็มารับตรงเลย
เออ ครับเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลยนะครับ